สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกๆท่านค่ะ พระมหากรุณาธิคุณ วันที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เชิญพวงมาลาหลวง และพวงมาลาของสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี ไปวางหน้าหีบศพ ร้อยตำรวจเอกวิวัฒน์เสริฐสนิท เจ้าหน้าที่ตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ ควบคุมฝูงชน หัวใจวายฉับพลัน บริเวณหน้ากรมทหารราบที่หนึ่ง ณ วัดตรีเทพ วรวิหาร เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานความช่วยเหลือ แก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย และพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ ทรงรับเจ้าหน้าที่ตำรวจและผู้ชุมนุมที่ได้รับบาดเจ็บ จากเหตุการณ์ในคืนวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ จำนวน สามสิบหก ราย แบ่งเป็นเจ้าหน้า แบ่งเป็นเจ้าหน้าที่ ยี่สิบหก ราย และประชาชนจำนวน สิบ รายค่ะ หากพูดผิดประการใดขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ และขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้เสมอมา ขอบคุณจากใจค่ะ สวัสดีค่ะ